ตามป่าเขียนเลยอะป่า
เสียงกบใช่ไหม
พ่อพ่อพาหนูไปป่าหน่อย
เสียงกบ
พ่อพาหนูไปป่าหน่อย
ไปดูกบมา
กลัว
ได้ยินนะ
นี่กบเป็นเสียงแบบนี้อ่ะ
เสียงเขียด กบมันต้องไงอบอบ
อดอดอดมามาแบบนี้
อืม
นี่เสียงเลย ใครอ่ะ
คุณยาย
ก็ขี่
คุณยาย
คุณยายจะมาหาใคร
คุณยายไปธุระ
เออ คุณคุณคุณลุง คุณลุง
อืมคุณลุงเหรอ
คุณลุงออกกำลังกาย
อืม คุณลุงออกกำลังกายไหม
ห้า
อะไรเอาไปส่งคุณครูเหรอ ฮะจะจะมาไปส่งคุณครูเหรอ
เอาไปให้คุณครูดู
เหรอ อย่าไปนั่งนะมันสกปรกนะเอาเก้าอี้ไหม เอาเก้าอี้ไหม
หนูไม่มีเก้าอี้
เอาไหมพอเอาให้เอาไหม เอาไหม
อย่าเอากระเป๋าลีโคนี่ คุณลุงตื่นไหม
คุณลุงยังไม่ตื่น
พ่อ
หืม
พ่อพาไปดูนี้ มะเขือ พ่อ มันกินได้ไหม
ไหน
มันกินได้ไหม
อ๋อ กินได้อันนี้เขาเรียกทับทิมลูก
ที่มันอร่อยมาก
ใช่อันนี้เขาเรียกลูกทับทิม
พ่อ หนูกลัวกบ หนูกลัวหนูกลัวกลัว กลัวอะไร หนูกลัวมัว
งูไม่ใช่มู
หนูกลัวมู
เขาเรียกงูงู
หนูพูดได้แล้ว
งู
มูอยู่ตรงไหน
งูอยู่ในป่ารกๆนั่นน่ะอย่าไปเข้าใกล้มัน อืม
นี่อะไร สาใช่
ใช่มันรก มีหญ้า
บ้านพังน่าใช่
อืม
แต่มีใครเอามาเอาบ้านมาพังอ่ะ เออ